เราอยู่ภายในวัดเจ็ดยอด หรือวัดมหาโพธาราม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวัดแห่งนี้ถือเป็นพุทธคยาของอาณาจักรล้านนา แม้ปัจจุบันจะมีหลายวัดที่จำลองมหาเจดีย์พุทธคยามาสร้างเอาไว้ในวัดของตัวเองในภาคเหนือ แต่ก็ไม่มีที่ไหนเลยที่จะมีความเก่าแก่เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยอมรับนับถือมายาวนานเท่ากับมหาเจดีย์พุทธคยาภายในวัดเจ็ดยอดแห่งนี้อีกแล้ว แล้วนอกจากนั้นวัดเจ็ดยอดยังเป็นที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่แปดของโลก ในอดีตเคยมีการทำสังคายนาพระธรรมวินัยมาที่อินเดียที่ศรีลังกา ในประเทศไทยของเราก็มีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในปีพศสองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นครั้งที่แปด ก็จัดขึ้นณสถานที่แห่งนี้นั่นเอง ดังนั้นที่นี่จึงเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา และที่นี่ยังมีพุทธศิลป์ที่งดงามของเหล่าเทพพยดาที่มาชุมนุมกันประดับประดาอยู่ตรงมหาเจดีย์ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะนิยมตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันวัดเจ็ดยอดนี้สร้างขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยพระเจ้าติโลกราช กษัตริย์พระองค์หนึ่งแห่งอาณาจักรล้านนา พระองค์ท่านเมื่อได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากภิกษุชาวสิงหล คือจากศรีลังกา ที่เทศแสดงในเรื่องของอานิสงส์การปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระองค์ก็มีพระราชศรัทธาเป็นที่ยิ่ง จึงได้ขอแบ่งหน่อพระศรีมหาโพธิ์จากภิกษุชาวสิงหลนี้ แต่เดิมจะนำไปปลูกอยู่ที่อารามป่าแดงหลวง ซึ่งเป็นพระอารามหลวงเก่า อยู่ตรงทางขึ้นดอยสุเทพ ก็ขอแบ่งมาเพื่อจะนำมาปลูกสร้างเป็นอาราม แห่งต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยเฉพาะ ก็จึงเกิดเป็นวัดวัดนี้ขึ้น และพระองค์ต้องการจะทำให้ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการทำสถานที่แห่งนี้ให้เป็นประดุจสถานที่ตรัสรู้ คือเป็นโพธิมณฑลสถานในอาณาจักรล้านนา พระองค์จึงส่งเสนาบดี คือสีหโคตรเสนาบดี เดินทางไปพร้อมกับช่าง ข้ามน้ำข้ามทะเลไปสู่ประเทศอินเดีย ไปเมืองพุทธคยา ไปเพื่อดูพระมหาเจดีย์พุทธคยา แล้วก็ดูสัตตมหาสถาน แล้วก็นำสิ่งที่เห็นนั้นกลับมาปลูกสร้างที่วัดแห่งนี้ จึงเกิดเป็นวัดเจ็ดยอด ที่สมบูรณ์ด้วยพุทธคยามหาเจดีย์ สมบูรณ์ด้วยต้นพระศรีมหาโพธิ์ และสมบูรณ์ด้วยสัตตมหาสถาน วัดแห่งนี้เป็นที่สักการะเป็นที่บูชามาตั้งแต่สมัยนั้น เพราะหากแม้นว่าไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไปที่พุทธคยา ก็จะเดินทางมาสักการะบูชาสถานที่แห่งนี้แทนไม่แตกต่างกัน มาถึงปัจจุบันก็มีคนจำนวนมาก มาบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ มาบูชาพระมหาเจดีย์ เอาไม้มาค้ำโพธิ์ เพราะมีความเชื่อว่าการเอาไม้ค้ำโพธิ์นี้เสมือนหนึ่งเป็นการค้ำชีวิตของตัวเอง ไม่ให้ตกต่ำไม่ให้ย่ำแย่นั่นเอง และในพระเจดีย์พุทธคยาที่สร้างขึ้นณที่นี้ ไม่ได้เหมือนเจดีย์พุทธคยาที่อินเดียโดยทั้งหมด แต่ผสมผสานศิลปะของล้านนา ของทางเหนือ เป็นศิลปะในรูปแบบเฉพาะ ด้านในของเจดีย์พุทธคยา ก็เจาะเป็นช่องเป็นโพรงเข้าไป แล้วก็ประดิษฐานพระพุทธรูปให้เสมือนหนึ่งเป็นหลวงพ่อพระพุทธเมตตา แล้วก็ประดับประดาด้วยศิลปะเทพชุมนุมที่มีเทวดานั่งขัดสมาธิเพชร ประนมมือ มีเทวดามายืนแสดงความยินดีปรีดา เป็นศิลปะปูนปั้นที่แกะสลักประดับประดาเอาไว้รอบพระเจดีย์แห่งนี้ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงหลงเหลือให้เราได้เห็นถึงพุทธศิลป์อันงดงาม เทวดาแต่ละองค์แต่ละองค์นั้น มีภูษาผ้านุ่ง มีสังวาล มีเครื่องประดับ มีมงกุฎ มีชฎาที่แตกต่างกันทุกองค์ ซึ่งในอดีตสันนิษฐานว่ามีเทวดาทั้งหมด เจ็ดสิบ องค์ โดยมีเทวดาที่นั่งประนมมือ ยี่สิบหก องค์ และก็เทวดาที่ยืนแสดงความยินดีปรีดาด้วยการประนมมือสัทธสาธุการอีก สี่สิบสี่ องค์ ก็ยังคงหลงเหลือเป็นศิลปะที่งดงามมาจนถึงปัจจุบันนี้ และโดยรอบของวัดเจ็ดยอดที่ประกอบด้วยสัตตมหาสถาน ซึ่งมีสัปดาห์ที่หนึ่งคือต้นพระศรีมหาโพธิ์ สัปดาห์ที่สองอนิมิสเจดีย์ สัปดาห์ที่สามรัตนจงกรมเจดีย์ สถานที่เดินจงกรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการเสวยวิมุตติสุขหลังการตรัสรู้ และสัปดาห์ที่สี่รัตนคระเจดีย์ เป็นจุดที่พระพุทธเจ้าทรงประทับนั่ง และเทวดาเนรมิตเรือนแก้วถวายพระองค์ พระองค์ทรงพิจารณาในมหาปัฏฐาน หรือว่าอภิธรรม จนในที่สุดยังให้พระสรีระวรกายของพระองค์นั้น มีแสงสว่างแผ่ซ่านออกไปในหมื่นจักรวาล และสัปดาห์ที่ห้าคือต้นอัจฉปาระนิโคธก็มีการสร้างเป็นสถูปเจดีย์เอาไว้ สัปดาห์ที่หก มุจลินทะเจดีย์ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าไปประทับนั่งใต้ต้นจิก และพญานาคมุจรินมาแผ่พังพานปกปักรักษาพระองค์เอาไว้ตลอดเจ็ดวัน และสัปดาห์สุดท้าย ราชายตนะเจดีย์ พระองค์ทรงประทับนั่งใต้ต้นเกศ เสวยมุติสุขในสัปดาห์ที่เจ็ด ในวัดเจ็ดยอดนี้ก็มีครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งหมด แต่เดิมพระเจ้าติโลกราชไม่ได้เรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดเจ็ดยอด พระองค์ทรงพระราชทานนามวัดแห่งนี้ว่าวัดมหาโพธาราม แต่ด้วยความที่คนได้เห็นรูปทรงของเจดีย์พุทธคยาที่นี่ ประดับประดาด้วยเรือนเจ็ดยอด คนก็จึงได้เรียกชื่อว่าวัดเจ็ดยอด และวัดเจ็ดยอดนี้ก็กลายมาเป็นชื่อหลักในปัจจุบัน พอสืบต่อมาถึงปีพศ สองพันยี่สิบ ปีนั้นเองพระเจ้าติโลกราช พระองค์ทรงเป็นธรรมราชา ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปีที่ปกครองอาณาจักรนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จนถึง สองพันสามสิบ สี่สิบห้า ปีเต็ม พระองค์นอกจากจะเป็นกษัตริย์ นักรบ นักปกครองที่เก่งกาจแล้ว ยังเป็นกษัตริย์ที่เป็นศาสนูปถัมภกที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย พระองค์ทรงสนับสนุนพระพุทธศาสนา จนทำให้พระพุทธศาสนานั้นเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งในอาณาจักรล้านนา และพระองค์ก็ทรงส่งเสริมการศึกษาบาลี ให้แต่ละวัดมีการเรียนการสอนบาลี จนภิกษุชาวล้านนาเนี่ยแตกฉานบาลีและก็มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นจำนวนมาก พอถึงวาระเมื่อปีพศ ส สองพันยี่สิบ พระองค์ท่านเองมีพระราชศรัทธา ประสงค์ที่จะให้หมู่ภิกษุทั้งหลายได้กระทำสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้น ซึ่งจัดว่าเป็นครั้งที่แปดเท่าที่เคยมีมาในโลก ตอนนั้นพระองค์ได้อาราธนาภิกษุธรรมทินนะ จากวัดป่าตาลได้เป็นประธานในการทำสังคายนา เพราะว่าหลวงพ่อธรรมทินนะนี้เป็นพระผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและก็ได้รับการยอมรับจากทั่วทั้งอาณาจักรล้านนา รวบรวมภิกษุที่ทรงคุณวุฒิรวบรวมพระสงฆ์ที่แตกฉานในภาษาบาลีในพระไตรปิฎกมาเป็นจำนวนมาก และก็ใช้เวลาหนึ่งปีเต็มในการทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งนี้จนแล้วเสร็จและก็มีการแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาล้านนาขึ้นครั้งแรกที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นที่นี่จึงเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์เป็นสถานที่สำคัญถ้าใครไม่มีโอกาสได้เดินทางไปที่พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ประเทศอินเดียก็สามารถจะมาสักการะบูชาในสถานที่แห่งนี้ได้ มาสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์เก่าแก่ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุด ของภาคเหนือ มาสักการะพุทธคยามหาเจดีย์มาสักการะพระพุทธปฏิมาที่เสมือนหนึ่งเป็นพระพุทธเมตตาในเจดีย์มาสักการะบูชา สัตตมหาสถาน ครบถ้วนอย่างบริบูรณ์ในสาระสำคัญแห่งโพธิมณฑลสถานภายในวัดเจ็ดยอดแห่งนี้ ในเจดีย์พุทธคยาของวัดเจ็ดยอดแห่งนี้ เราจะเห็น รูปปั้นของงู เต็มไปหมดเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ย ถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะเส็งด้วย จริงๆแล้วเนี่ยในเรือนเกิดของพระธาตุจะต้องไปกราบที่พุทธคยาที่อินเดีย แต่เขาก็อนุโลมว่ามากราบที่เจดีย์พุทธคยาในวัดเจ็ดยอดนี้ก็ไม่แตกต่างกัน ดังนั้นก็จึงได้เห็นว่ามีคนนำงูมาถวายบูชาสักการะเป็นบริวารเป็นผู้รักษาพระเจดีย์มากมาย